เอ้ากราบสวัสดี FC ผู้ที่รอการตักปลาทุกๆท่านนะครับ จากคลิปวันก่อนนะประมาณ 2 วันที่แล้วนะที่เราล่อปลาว่าจะไว้สัก 4 วันนะวันนี้ใจร้อนผมก็อยากเห็นนะครับ FC ที่บอกมาว่าเอ้ยพี่รอปลาล่อปลาเข้าดีกว่ามาลองดูเดี๋ยวเอาเลยดีกว่านะ
ใช่เอาเลย
ลุ้นเราก็อยากรู้ว่ามันเข้าจริงไหมมันเข้า เอามาต่อนะผมโอ้ทุลักทุเลพอสมควรนะครับเพราะผมอยู่กับแอดมินแค่2 คนนี่
กว่าจะได้
อันนี้เราล่อแค่2 วันนะ
ล่อ2 วันโอ้โห
นี่โอ้โห
แล้วไม่ใช่น้อยๆอ่ะดูดิมีลูกปากกาด้วย
มองน่าจะไม่ต่ำจาก40 โลอ่ะ2 ตะกร้า
40 โล โอ้โห2 วัน40
นี่
โลเนี่ย
นะครับผมอันนี้ก็เป็นวิถีชาวบ้านนะคนที่เขาเลี้ยงปลากระชังกันเขาก็ทำแบบนี้นะครับถ้าเขามีกระชังว่างเขาก็ล่อปลากันนะแต่ส่วนตัวกระชังผมไม่เคยว่างเลยจริงๆครับผม นะแต่พอดี ลูกปลาผมมาวันที่20กระชังเลยว่างหน่อย นะว่างไม่กี่วัน 4-5 วันเดี๋ยวเอาอีกแล้วลงลูกปลาใหม่อีกแล้ว
แล้วตัวเนาะ
ครับแล้วก็จากหลายๆคลิปนะครับส่วนมากจะถามกันมาว่ากระชังพี่อยู่ที่ไหนนะครับพื้นที่ตรงนี้ก็คือตำบลท่าตูมนะครับอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนครับผม ฝั่งนู้นเป็นบ้านทามตำบลบ้านทาม เยอะนะ
เยอะอ่ะเยอะมากเลยอ่ะ
สะใจเลย
เยอะสะใจเลยอ่ะ แล้วตัวใหญ่ๆนะไม่ใช่ตัวเล็ก
ใช่ แล้วก็เดี๋ยว
ตัวเล็กส่วนน้อย
ก็ยังมีเวลาอีกประมาณ2 วันเดี๋ยวล่อใหม่ อีก2 วันเดี๋ยวจะมาดูอีกทีนึง
อ่ะอันนี้สะสมไปก่อนเนาะ
นะอันนี้ ใช่แล้วก็ที่สำคัญเมื่อกี้เห็นมีตัวสั้นๆหลายตัวนะ
มีสั้นนะมีปลาสั้นด้วย
ปีนี้ไม่ค่อยได้นะ ปีแล้วผมได้ปลาสั้นเยอะปีนี้ไม่ค่อยได้เลย
แต่ตอนนี้เราสะสมนี่ไงเฮียปลาสั้นนี่ไงนี่ไงนี่ไง
นะ
นี่นี่นี่ตัวนี้ แต่ตอนนี้เราสะสมไปประมาณ40 44 44เนาะ
อันนี้สั้น
นี่สั้น
แต่เดี๋ยวไปขุนต่อ โอ้ไปขุนต่อถ้า มันสั้นๆกลมๆก็มีราคาหน่อย อ้าวโอเคครับผมเดี๋ยวผมขอเคลื่อนย้ายปลาก่อนนะ เอามาต่อกันนะผม เดี๋ยวขอเคลื่อนย้ายปลาก่อนเอาไปพักไว้รอแม่ค้านะพอได้ค่ากับข้าวเลยวันนี้
อืม อืม
ผมมีกระชังพักอยู่เนาะ
ใช่เรามีกระชังพักอยู่
ดูซิจะได้กี่เที่ยว
ใช่
โอ้ยยกไม่ไหว
อุ้ยเฮียตักเยอะเฮียจะยกไม่ไหวนะโอ้ โห
เที่ยวที่หนึ่ง
รอบสองแล้วเฮีย
เอามาต่อกันนะผมเที่ยวที่สอง
อืม
น่าจะประมาณ3เที่ยวหมด ไม่ใช่อะไรยกไม่ไหว
ยกไม่ไหว ไหนเฮียโอ้โหเยอะๆเลยอะ
โอ้โหเป็นเยอะ เอามาต่อนะผมเที่ยวที่3น่าจะหมดแล้วนะครับเราต้องขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะที่คอมเมนต์เข้ามานะครับแต่ว่าทางเพจมันแจ้งเตือนได้ไม่ครบนะแล้วก็ทุกๆข้อความที่เข้ามานะครับผมบอกเลยว่าผมไม่ค่อยได้ตอบ งานผมเยอะมากครับเมื่อเช้าผมจับปลาไปแล้ว ช่วงเช้าผมมีจับปลาอยู่ประมาณเมื่อเช้ากี่เจ้า2เจ้า
เมื่อเช้าสองเจ้า
งานมันเยอะมากจริงๆครับ ไม่มีเวลาได้คุยได้ตอบได้แชทอะไรกับใครเลย อ้าวโอเคนะเที่ยวที่3น่าจะหมดแล้วนะครับถ้ายังไงต้องขอขอบคุณที่ติดตามด้วยนะครับผมทำงานก่อนงานเยอะมากครับผม
อ้าว ไหนดูเฮียโหประมาณเท่าไหร่อ่ะสามเที่ยวเนี้ย
โอ้ถ้าวางเงี้ยดูดิ
เออมา
เที่ยวนี้น้อยกว่าเขาหน่อยนะ
หนูก็จะเดินด้วย
ถ้ามองน่าจะไม่ต่ำ40-50
ไหนดูดิ
โลนะ
40-50 โล ได้อยู่แล้ว
ผ่านเลยนี่วิธีการล่อเข้า
อืม
เอาต่อไปเราล่อทิ้งไว้อีก2 วันมาดูกันครับผม